งานนมัสการพระธาตุศิลามงคล ตำบลพระกลางทุ่ง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ในวันที่ 18-19 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2566 และพิธีฮดสรงเถราภิเษก พิธีกรรมเปลี่ยนผ่านในสังคมอีสาน การฮดสรงเป็นธรรมเนียมในภาษาอีสาน หมายถึงการรดน้ำหรือพิธีเถราภิเษก พิธีกรรมยกย่องพระผู้ใหญ่ผ่านน้ำศักดิ์สิทธิ์ นิยมทำในงานบุญเดือน 5 เดือน 6 เป็นพิธีกรรมเก่าแก่ที่หาได้ยากในปัจจุบัน พบในกลุ่มคนลาวทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขง ถือเป็นการถวายสมณศักดิ์ให้แก่พระสงฆ์ เป็นการยกย่องพระสงฆ์ในระดับหมู่บ้าน ที่ชาวบ้านร่วมใจกันจัดขึ้น พิธีกรรมฮดสรงถูกกำหนดโดยชาวบ้าน เพื่อยกย่องพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผ่านมติของชาวบ้าน หรือเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับพระสงฆ์ โดยมีเจ้าภาพจัดกองฮดขึ้นมา พิธีกรรมนี้นิยมจัดขึ้นในช่วงเดือน 5 หรือช่วงสงกรานต์ บ้างพบในพิธีกรรมการทำบุญแจกข้าวที่ใช้แทนกองบวช เรียกว่ากองฮด เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และพบในช่วงออกพรรษา ได้มีการทำพิธีสำหรับพระสงฆ์ที่มีจำพรรษาตั้งแต่ 1 พรรษาขึ้นไป มีฮางหดหรือรางหดเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญในการประกอบพิธี จากการสำรวจวัดทั้งในและนอกพื้นที่ภาคอีสาน พบว่ามีร่องรอยของพิธีกรรมนี้อยู่ทั่วไป แต่ไม่เป็นที่นิยมแล้ว จากการสังเกตเห็นว่ามีฮางสรงน้ำถูกแขวนโชว์ไว้ในสภาพที่ไม่ได้ใช้งานอยู่หลายแห่ง และยังพบว่ามีฮางสรงน้ำในลักษณะเดียวกันนี้ในชุมชนชาวพวนที่อำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรี แต่การ คำบอกเล่าของชาวบ้านที่ยืนยันว่าไม่มีพิธีกรรมดังกล่าวนี้แล้ว นอกจากนี้ยังพบว่าพิธีกรรมฮดสรงหรือเถราภิเษกในวัฒนธรรมลาวอีสาน นี้ปรากฏให้เห็นเป็นภาพบนรูปแต้มจิตรกรรมบนสิมหรือโบสถ์วัดป่าเลไลในอำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม ที่ละเอียดงดงามมากในรูปแบบงานช่างพื้นถิ่น ผู้เขียนเองได้มีโอกาสไปร่วมงานฮดสรงในครั้งแรกจากคำเชิญของเพื่อนในช่วงวันออกพรรษาที่อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย จึงขอมาบรรยาย วัตถุทางวัฒนธรรมที่สำคัญในการประกอบพิธีกรรม หางหดหรือรางหด ประกอบสำคัญในการประกอบพิธีกรรมนี้จากลักษณะที่พบไม้ท่อนไม้รูปพญานาคหรือคล้ายเรือสุวรรณหงส์ แต่มีหัวเป็นรูปนาค ตรงกลางถูกทำให้เป็นร่องเพื่อที่จะทำน้ำไหลผ่าน และส่วนหางมีการเจาะเป็นรูสำหรับการเทน้ำอบน้ำหอมลงไป ตกแต่งให้สวยงามโดยการแต้มเติมแต่งสีสัน ส่วนขนาดใหญ่น้อยนั้นขึ้นอยู่กับชุมชนว่าจะทำขึ้นมาอย่างไร น้ำที่ใช้สรงพระบางชุมชนที่เคร่งครัดต้องมีการตระเตรียมน้ำจากบ่อหรือแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเชื่อถือ หรือไม่มีก็ใช้น้ำฝนและผ่านพิธีกรรม และมีคนหาบน้ำใช้หม้อดินเพื่อแห่พร้อมๆกับขบวนแห่พระด้วย สำเร็จเพียงตา ชาเพียงหู คูเพียงงอน ฉันสำเร็จยาวเท่าตา ฉันชายาวเท่าหู ฉันคูยาวเท่าท้ายทอย นอกจากหางหดที่เป็นเครื่องประกอบพิธีสำคัญแล้ว ยังมีเครื่องประกอบพิธีกรรมอื่นๆที่สำคัญอีกคือ เครื่องยศหรือหลาบเงินหลาบทอง มีลักษณะแผ่นเงินแผ่นทองสำหรับจารหรือบันทึกชื่อของพระภิกษุที่ประกอบพิธีลงไปขนาดของหลาบขึ้นอยู่กับลำดับชั้นในการฮดสรงดังนี้ หลาบชั้น สำเร็จหรือการเข้าพิธีครั้งแรก ได้หลาบขนาดกว้าง 1 นิ้ว หรือวัดความยาวจากคางขึ้นไปถึงลูกตา หรือหลาบชั้นชา หรือชาขนาดกว้าง 1 นิ้ว วัดคือความยาวจากใบหูซ้ายไปจนถึงใบหูขวา ตำแหน่งชาต้องผ่านพิธีกรรมหรือต้องฮดถึงสามครั้ง เรียกว่า ชาหนึ่งหลาบ ชาสองหลาบ และสามหลาบ หลาบเงินชั้นครู ขนาดกว้าง 1 นิ้ว หรือยาวจากท้ายทอยผังด้านซ้ายไปจนถึงด้านขวา หรือวัดได้รอบศีรษะ ตำแหน่งครูนี้ต้องผ่านพิธีกรรมหรือฮดถึงสามครั้งเช่นกัน เรียกว่า ครูหนึ่งหลาบ ครูสองหลาบ ครูสามหลาบ นอกจากนี้เครื่องประกอบพิธีกรรมยังต้องมีอัฐบริขารเครื่องใช้ของพระภิกษุแปดอย่าง ผ้าจีวร ผ้าสังฆาฏิ ผ้าสบง รัดประคต มีดโกน กล่องเข็ม ธรรมกบ หรือเครื่องกรองน้ำ และมีดตัดเล็บ ผ้าห่ม รองเท้า ไม้เท้า หมวก ห่มที่ทำด้วยผ้าสีแดงปักด้วยไหมทองสำหรับสวม ทำเป็นเกศ เม้งเตียง ตาลปัตร พิธีกรรมเปลี่ยนผ่านที่ในทางทฤษฎีทางมนุษยวิทยาเป็นภาวะทางสังคมอย่างหนึ่งที่จะปฏิบัติเมื่อเปลี่ยนแปลงจากสภาพหนึ่งเข้าสู่อีกภาวะหนึ่ง โดยแบ่งออกได้เป็นสามขั้นตอนคือ 1. ช่วงการเปลี่ยนแยกและการผละออก 2. ช่วงที่เป็นภาระก้ำกึ่ง 3. การกลับคืนสู่ภาวะปกติโดยผ่านพิธีกรรมอันสมบูรณ์แบบ ในช่วงเวลาของการประกอบพิธีกรรมนี้เป็นช่วงเวลาที่อยู่ในภาวะการพิเศษ ในเวลาการปกติไม่สามารถกระทำการเช่นนี้หรือปฏิบัติกับพระสงฆ์อย่างในวิธีทางหดได้